อดี3ได้มาแล้วนะ
เฮ้ยไอ้หลักผมได้มาแล้วอะได้จากตั๋วด้วย ห้าตั๋วด้วย
ไม่ได้รูมนะ
อดี3ได้อนุวิทย์มาละ
ผมกำลังคิดว่าผมจะปั้นดีไหม
โอ้ my god ใช้เสียงเยอะไม่ได้นะ ขอพูดน้อยๆหน่อย
ผมกำลังคิดว่าผมจะปั้นแม็กดีไหม
การเดินออฟมันตื่นวะ
กำลังนั่งดูอยู่ว่าแบบเอาไงดี ลิงน่าจะต้องแบนอะเอาจริง
แบนบัตได้ไหมฮะ คนช่วย
แบนได้ครับจะแบนไหมเอาบัตรเนาะ
แบนบัตได้ไหมจริงๆถ้าเอา
อืม
ถ้าทีมเรา damage ไม่พอไม่เอาไม่ลงเลย ไม่เอาไม่ลงจริงๆ
แบน
ไม่อะไม่ขนาดนั้นอะ
รู้
ยิ่งบัตขวานะโบไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว เป็น roam นี่เอาอะไรไป <laughs> เอาอะไรไปแทงอ่ะ
น่าจะโดนคิกซี่นะในเกมเนี้ย
บัตเตอร์ไฟมีบัค
เอาอะไรไปแทงวะ
มันบัคดาวเมจ
ให้อาคุณนาคอสแต่ถ้านาคอส ถ้าให้ในแบบ
เนี่ยนาคอสหลุดอ่ะพี่อาร์ตจะเล่นใช่ไหมล่ะพี่ก็เล่นเดี๋ยวไอ้นี่ให้
ไม่รู้ว่าขี้เกียจแล้วเล่นอะไรก็เล่นเนี่ยเหลือตัวอะไรก็เล่นเลย
กลางครับไม่กลางได้ไหม
จะเล่นให้เล่นเมจใช่ไหมก็ได้เล่นเมจได้
ต้องบอกตอนนี้คือเริ่มเอียนป่าเพราะว่า
กลางเนี่ยนาคอส ไม่เตะ
แล้วพี่เล่นอะไร
อ่ะกดมากดเลือกมาก่อนเลย
พี่เล่นอะไร
ตัวอะไรอะ
ที่เราเล่นอะไร
ไม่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 เราพี่จะเล่นอะไร เอ๊ะอันนี้ต้องบอกก่อน
ไม่รู้ว่า พลิกไอ้นั่นมาก่อนก็ได้เมฆพลิก
โอเค
อ่ะฮายาเหรอ
ฮายา
พยา
เอาฮายามาก่อนไหม
ฮายาไป
แต่
ใช่
วะ
เอลสูยังหลุดอยู่นี่ก็ปัญหาอยู่เหมือนกันตัว
เอลซูหลุดเหรอfuck นาน นานไงล่ะ
ว่าแล้วมันหลุด
ไปก็ปล่อยไป
คงไม่ต่างกันกับว่าเขาจับลิงอะ
ถ้าจะ first pick ก็ปล่อยมัน first pick ไป
คงไม่ต่างกัน เอ๊ะแล้วใคร carry นะ อ๋อมีพอตเตอร์ carry แล้ว ใคร dark อะ
อัน เอา
ใคร dark มันมี mage แล้ว อ๋อน้องคุณเป็น dark เพราะงั้นพี่ต้อง พี่ยัง roam ใช่ไหม
จะเป็นป่าเหรอ
พี่ยัง roam ใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่ป่าไม่เอาป่า
ไม่ จะเล่นอะไรอ่ะกิลเดอร์ตายหา
ไม่รู้ว่าช่างแม่งเล่นไปเถอะ
ต้องหนาววันนี้
เดี๋ยว แก๊กได้ปะ
ได้ครับ
วันนี้นี่แบบฝนตกทั้งวัน
ถ้าดึงโดนนะอย่าไม่ต้องมัน ถ้าดึงโดนมันคงมีประโยชน์
มีครับถ้าดึงดวงก็ฆ่าได้หมดเลยครับ
อะ โอเค
ดึงโดนอนาคตที่กดอันติอยู่หรือเปล่า หรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าจับซิมาสู้เลย <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่น่าท้าทายอำนาจเลย วีไดวีเดส
ที่เราไปเร็วสุดไปก่อน
โอ้ไอ้ช่วงที่ไปกดไอดีลองนี่คือแบบโอ้โหกด
ถ้ามันเอา มา
rank ไปเกือบ20เกมป่ะ และสรุปเลนที่แม่งเลือกให้อะไอ้เหี้ยป่า20เกมติด เย็ดเป็ด
เอ้ยเดี๋ยวเนี้ย
เกมเหี้ย
เล่นพี่เล่นแรงนะมันให้แต่ roam
เออผมได้ป่าผมขนาดเลือกป่ากับออฟเลย
มันให้แต่ roam ทุกเกมเลย roam ทุกเกมเลย
ขนาดว่าเลือกป่ากับออฟแม่งโยนป่ามา20เกมเนี่ยเหี้ยเหี้ย
<coughs> พี่แบนใช่ปะ
ยังเอาจริงอะแบนคิกซี่ได้ตัวหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะพี่แบนเหรอ
พิกเมดมา ใช่เขาแบนก่อน
โอเค
ไม่พีค่อยแบน มีคิกซี่กับลิเลียผมว่าแบนเมดไปก่อนตอนเนี้ย
คิกซี่อะ
เพราะฝั่งนั้นยังไม่ได้พิกเมดัมาแบนเมดไปทิ้งไปก่อน
ต วเชี่ยเลย
ขาดแครี่กับเมจใช่ไหม
คิกซี่กับลิเลียก็เป็นตัวที่น่าแบนทั้งคู่
อืม
อย่ามากเลย
มีสามช้อยอะคิกซี่ลิเลียเอลสู มีโทนอะอีกช้อยหนึ่ง
กิกซี่มันเปิดใช่ไหมแต่วี
แต่ก็แบบ
คิกซี่ตัวเปิดแล้วนาคอสจะ
ล่า
แบนลิงไปแล้ว
ยกซ้ำอีกทีนึง
แต่จริงถ้านับคิกซี่อะแบนลิเลียทิ้งเนี่ยผมว่า
ลิเลีย
อืม
มันโป๊ก
โป๊กใช่ป่ะ
ได้นะมัน
โตมันยืน
แล้วก็คือซิป
ต้นกลาง
จะกิ้งเข้ามา
ลิง อืม ลิเลียมันสตันให้ได้มันเป็นตัวจังหวะที่น่าเกลียดคิกซี่อะ
พอซิปกิ้งเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปล่อยลิเลียก็โป๊กซ้ำอัดหน้าอย่างเงี้ย
มันจะปล่อยอเลนเนี่ยแหละไอ้เหี้ยออกมา
ใช่ป่ะ
ติกเว
คือซิปอันตรายอ่ะ อันตรายสุดเลย
ก็ทาชิป่าไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ไหวอะ
ระวังซิปให้ดีอ่ะ
โอ้
อยากใจ
เดี๋ยว late game ทุกคนจะปวดหัวกับนาคอสเนี่ย
ไม่แบนเอเลนดอร์ว่ะ
วิ่งวับไปมาเออเหลือเอเลนดอร์สุดเลย
อืมแบนเอล
เอลสู
เอเอนดอร์โดนแบนไป
คือมันแบนพลิกป่าทิ้งเยอะมากนะ
นานไงชิบหายละ
อ่าคิกซี่
เฮ้ย
ยังไงก็ต้องโดนนะไม่ใช่คิกซี่ก็เจอลิเลีย
คิด ดู ถ้าแบนคิกซี่ก็เจอลิเลียถ้าแบนลิเลียก็เจอคิกซี่เออ
ลิเลียแรงกว่าคิกซี่นะ
สนุก
ลิเลียตีป้อมได้เป็นตัวหลอยป้อมได้ เป็นตัวเวทป่าได้ลิเลียมีสกิลหนี
ให้มันลอยแค่สองตัวอเลนกับนาคอสแค่นั้น
คิกซี่อ่ะ
ก็ตัวอะไรไปสู้ดีถ้าที่
คิกซี่ถ้ายกพลาดปิด damage ไม่ได้ก็เก็บได้
พี่แค่พี่ดึงมาผมกด ulti ล็อก ได้
แล้วใครจะปิด
เดี๋ยวก็มีคนปิดเดี๋ยวรอ
อันนี้ต้องวัดใจแล้วล่ะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
วันเดอร์
เวรกรรมตามทันกันไม่ช้า เฮ้ย
ตัวหนา ตัวหนานะแต่ช้านะ เหลือ carry อ่ะเขาจะหยิบ carry อะไร
ลา
โอ้โห
ลาวิ
วิล
มันเอาลาวีมาสู้แก๊งเนี่ย
พี่เปลี่ยนเป็นฟิกไหม
ฮะแล้วเออใช่ใช่ฉันทำไมฉันเป็นฮิวอะ what the fuck Why you maybe do this?
อืมเกมนี้น่ากลั วนะ
And shut the fuck up Japan.
มีลาวิวว่าน่ากลัวตัวหนึ่ง
อะไรวะนี่เล่นโหมดถ้วยกันอยู่เหรอเนี่ย
คือรู้เลยอ่ะเขาจับดาววิวมาเพราะว่าพี่จับแกไง
เล่นไหมครับ ก็ผมเพิ่งเห็นว่า Minecraft ไอ ID Microsoft อะสามารถเข้าในของโมแจงได้
เวน
อันนี้เพิ่งเข้าดู เพราะฉะนั้นอ่ะกูก็ไม่ต้องซื้อ ID ของ PC แล้วไอ้เหี้ยช่างแม่ง
แต่ถ้าจับลมตัวอื่นไม่รู้จะเอาอะไรมาต่อกรกับซิปเนี่ย
อืม
หยาบจัด
นาคอส
อยากขาย
นาคอสต้องให้เมฆมันจับอะแต่คือถ้าเมฆมันจับแล้วมันโดนสตันนี่ก็ลำบากอยู่
โดนคิกซี่ยก <laughs> โดนนาคอนยกซ้ำโอ้สนุก
ไม่ไม่ไม่ต้องให้จับนาคอนไว้แต่มันจะโดนคิกซี่ยกไปดิ
ยกโดนลาวิวตันอัดหน้า โดนอาเลนล็อกขาโอ้สนุก
อืม แต่จริงอะ
โดนจับขา
แต่จริงคิกซี่มันเป็นตัวมัน burst ไม่ได้แรงเท่าลิเลียลิเลียแม่งเด็กขี้
คิกซี่มันต้องชุดไงมันต้องต่อมันต้องใช้3 skill มั้งแหละ รวดเดียว
อืมแต่ไอ้ลิเลียมีจังหวะไง
มีแข่งสองตัวนะมีลาวิลนาคอสอะ
หนึ่งสองอันติเข้าไป เออเห็นเนี่ย
พี่เจไม่ต้องดูดไง
ลาวิลไม่มีลาวิลไม่มีแข็ง
ไม่ถ้าแข็งพี่เจไม่ต้องดูด
ลาวิลมันเป็นไอ้รีโคฟกับมินเนี่ยนคิว
เออ เดี๋ยวดูให้ตัวไหนแข็งไม่มีไม่มี
มีแค่นาคอสมีแค่นาคอส
แข็งเลยไม่มีมีไม่มีเลย
นาคอสนาคอส โอบอะนาคอสมันมีตัวเดียวตัวอื่นไม่มี
ช่วงนี้ไม่มีแรงเลย หยาบจัด
คา ซึฮะรีรันกับโยอิรีรันแล้วก็ครีรีรัน
นั่นใครอ่ะ เฮ้
เดี๋ยวจะเปิดโยอิเล่นเนี่ย
ไม่รู้ มาเนี่ย เฮ้ยฟิกกันเหรอวะ
จริงๆรู้สึกแผ่นเนี้ยอเลนแม่ง
<laughs> หลอนหรือเปล่าหลอนหรือเปล่าครับ
อเลนมันอ่อนแอไปหน่อย
อีซี่เสียฟิกนะ
ฟิกเลยอ่ะ
ที่มันอเลนอ่อนแอนี่คือไอ้
ก็ดึงโดนรอบแรกอ่ะ
อะไรนะแพทล่าสุดป่ะอเลนมันโดน nerf skill สองป่ะ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ใช่ไหม
แมนแมนจัดจัด
อเลนมันโดน nerf skill สองป่ะล็อกขา
โดนต้นเกมมันทำอะไรไม่ได้หรอก
ปกติอดีตเวลา อดีตมันแบบ เออเยอะขึ้นตามเลเวลแต่ตอนนี้แม่งเท่าเดิม
เอ้ยแมว
1.5 วิหรือ2
ไม่ดึงเลย
วิเนี่ยจำไม่ได้
ฉันไม่ดึงนะ
ปวน ปวนนาคอสหน่อยนะ
สู้อะไรไม่ได้นะ
ไปกลางเลย
ซับเทนเวเลสจะสู้อะไรไม่ได้เพราะแม่งโดนแม่งล็อกขาแล้วไม่ได้ปั่นเนี่ย ปั่นไม่โดน
เดี๋ยวไปดูเขาก่อนไปดูก่อน
แล้วเขาจะบนนะ
ไปดูก่อน เดี๋ยว
แพท2.8นี่อีเวนต์เก่าไปเยอะโคตร
ดัก
แล้วยังไง
แล้วไง
ก็ดี
กูต้องตกใจไหม
ไพโมเจมฟรีไม่คิดอะไรมาก
ก็ดี
นาคอสจบบนนะ
อืม
นะคิกซี่เลย
เดี๋ยวมันก็เติม
เชี่ย
เนี่ยนะเขาของ
ฮายาเตะอีกแล้วเหรอวะกูบอกให้แบนฮายาเตะไงล่ะ
คิกซี่อยู่ไหน
พิกซี่รองเท้าเจาะเกาะ รองเท้าเจาะเวท
นั่นไง
เฮ้ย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 เกินเกินเกินได้ได้ได้สวยสวยนาคอตายนาคอตายคิกได้ตายคิกที่ตายตัวสวย
เมื่อกี้ดีที่
ไม่อยากดึงเลยวะ
เมฆวิ่งมาอยู่ข้างหลังไม่งั้นแม่งตัวแตกมาได้ไอ้เหี้ย
ดึงกดโลแน่
นาคอไม่งั้นตีต้องฟิก
ไม่ดึงนะ ไม่ดึงนะไม่มีใครปิด
ดีต้องบอกเมื่อกี้คือรออันติมันหมดนั่นแหละดีที่เมฆวิ่งมาอยู่ข้างหลังได้
อเลนอเลนเสียงตีแล้ว
ไม่ดึง
ไอ้นั่นปะ
ตี
ได้ก่อจากอันติวันเดอร์ไม่งั้นแม่งตัวแตกมาได้ไอ้เหี้ย
แล้วเรียนติดไปแล้วเรียนติดไปแล้ว
ว่าแต่ออฟนี่ พอตเตอร์เล่นออฟเหรอ
ข้อเงินมาเหรอ
เพิ่งเห็นว่าสลับตัว
ไป
ตายน่ะเลยนะ
โอ้ไม่ทันว่ะ
เดียว
ตาย
เสียฟิกด้วย
แต่ยังไม่เราไม่ต้องเสียของมาก
ไปไปต่อไปต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนาคอดัก
เยอะนะ
เล่นดัก
โว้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 
ถอยถอยถอยนาคอเล่นดัก
เอาชิบหายแล้วไม่น่า
โหหมดเลยวะ
เฮ้ย
วิ่งมาแบบนี้จับเลย
มี
ลาวิวฟรีนะพอตเตอร์
มีประเด็นไง มีประเด็นมีประเด็น
นาคอเข้ามา เมื่อกี้ลาวิวฟรีมาก
เมื่อกี้ดึงผิดคนวะไม่น่าจะดึงคนนั้นมา หยาบเลย
ไม่แทนมา
แบนอะไรดีวะ
แปลจะแปลไงเฮีย
แวนจะไปอันที่
เชี่ยมันจะกู
มีอันติอยู่นะ
แบน
แม่งกดโล่รอแหละ
แบนลิงก็ได้
แต่ไม่มีพนิชหรอ
ผมรอได้นะรอจับอยู่
ไม่มีพนิช
แล้ว
แบน
แย่
ก็กองน้ำค่อยมาแล้วก็เจับ
ลิง
อาตานาคอสโดนนะ นาคอสไม่มีเลือดเข้าต่อ ซิปผมไม่ได้ซิปผมไม่ได้แต่ซิปล้างว่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ยลาวิวฟรีว่ะไม่น่ารอดว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่
โอเคโอเคได้อยู่
ใบไปหนึ่งที <coughs> แล้วไงต่อ
ขอรีแล้วกันรีแล้วกันลาวิวแม่งฟรีจัดเลยเมื่อกี้
โอเคโอเค
นาคอสไม่ตายอ่ะ
ไม่มีใครปิดอ่ะเมื่อกี้
อันติโดน มันแดดไปตรงมังกรไงแต่ผมได้มังกรมานะเมื่อกี้
โอเคโอเค
damage โป๊แม่งโคตรแรงเมื่อกี้อย่างที่บอกอะซิกซี่แม่งล็อกปุ๊บแม่งกด skill สองไปเลยกู
ใช่อย่างที่พี่บอกอ่ะมันรอจังหวะ แต่มันไม่ได้แรงเท่าไอ้นั่นไงมันมีแค่จังหวะเดียวไง
ไม่ดึงว่ะ <coughs> ไม่อยากไปต่อกอยกับเราวิว
ไป
ดึงไปไม่มีประโยชน์เลยเอาไปเถอะมีฮิวเดี๋ยวอีก15 วิ ได้ฮิวแล้ว
ได้ได้ไหมพอตเตอร์
ตามที่ตาม
ถ้าเลนอยู่บน
ไม่เล่นเลยมัน โอ้
แต่จริงดูท่าเกมแล้วตัวกดได้ง่ายสุดน่าจะเป็นอาเลนอะ
เฮ้ย
นาคอสเหรอ
โหไม่ทันเลย
นาคอนนะ
ถ้ามีพนิชถ้ามีพนิช ไม่เชื่อ กดอันติแล้วโดนยก
ไม่คิดว่าจะอันติเข้าไป แม่งไม่ตาย
โหช่วยยากว่ะเยอะจัดเลย
An ally has been defeated.
เอ้ยสมองยิ่ง
เนี่ย
งงงงงง
ต้องเคลียร์บน
แพ้พี่พีทำอะไรต่อต่อเออ
เวฟนะ
โอ้ตายไม่ทันอีก
แล้วก็ไปต่อ
ฉันเริ่มเมาแล้ว Yeah
ไม่เป็นไรบอม
โอ้โอ้มีคนยก
พี่โยกลงไปล่างได้ไหมล่างเติมเยอะ ลงล่างเลยพี่
ถ้าเล่นดาบคีย์แล้วมาชิ้นแรก
มันเคลียร์ wave หมดมันจะดันล่าง กลางกลางเคลียร์
มันจะปิดแล้วนะ
เฮ้ย ร่างกายยิ่ง เหนื่อยล้า มาเจอแบบนี้นี่
บนบน
ท้อเลย
ไงฮะ
อะไรฮะ
เมื่อกี้ไปนั่งดูนี่มานะฮะ เบคอนแข่ง
อือฮึ
แล้วแบบ เครื่องเฮียแล้วไอ้ phurin แม่งเสิร์ฟพิมพ์มาถูกจังหวะเลยนะแบบ we are gonna lose ไอ้เหี้ยใช่เฮียกันเลยจัง
We gonna lose
เราจะแพ้กันหมด
นาคอสลงไปนาคอสลงไปไม่นาคอสลงไป
นาคอลงอ่ะ
รอจังหวะนึงครับ
ใครวะไม่มีโอ้ไม่
ตัวพี่ เอ้ย
มันเดินไปดาก่อน
พิเศษแล้วนะ
มีคนเติมมาเยอะระวัง
อืม
ขึ้นมาเพียบเลย
รอบนี้โยอิมิยะจะโดนเทไปเนาะ
ไม่ทัน
นาคอสขึ้น ไม่รอดแล้ววะ
เออบังให้ดีอยู่
อืมไม่รอดแล้วอะโดนอย่างนั้น
ไปไปไปกลับ
อืม
เมื่อกี้เสียดายจัดเลย
โอ้โห
ท่านแน่ลับเบอร์มาทำอะไรเอ๊ะ มาทำอะไรแกคิดจะทำอะไรเอ๊ะ
คือดึงโดนจะทำอะไรไม่ได้
โอ้โหล็อกขา
หยาบจัด
ข้าขอเอาถ้วยฟรีไปแล้วกันนะนี่นะชก ต่อยทีหนึ่ง
วันเดอร์เป็นตัวที่อัตโนโอ้โห ที่อัตโนมัติไม่ค่อย work เมื่อกี้เจอจูกุ้มไปแล้วแม่งยาก
ตัวเราช้าด้วย
ปล่อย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 
อืม ไปเลยไปเลย โอ้โหซิปไม่น่ารอดนะ
ปล่อยเลย ปล่อยเลยทิ้งพี่ไป
แครี่รอดอะ บนแต่ เริ่มสู้ไม่ได้แล้วฮะ
เย้ we are gonna lose again
ตอนนี้เลนเริ่มแตก ก็ความต่อตรงนี้จะได้ไหม
บอกแล้วเมฆ ซิงเกิลข่าวแค่เพ้อฝัน แค่เรื่องเพ้อฝัน
ซิงเกิลคลาวแค่เรื่องเพ้อฝัน
Yeah.
เพราะว่ายังไงพวกเราไม่มีทางได้มันมา
Yeah.
แค่ความเป็นความฝันที่
Yep. มีหลายช็อตที่ดึงได้เว้ยแต่ทำอะไรไม่ได้
ลวงลวง
เพราะมีซิปตามอมให้ตลอดเลย Fuck me.
ถ้าซิปที่แบบเล่นดีๆนี่คือแบบโอ้ save เพื่อนโคตรดี
ก็นี่ไง เล่นอ่ะ เอาบังให้เขาอ่ะ
ไอ้ครีปถือโซ่มาอีกแล้ว อะไรล่ะฮะเออสวยดี
พี่ดึงสุ่มเลย
เฮ้ย
น่าจะดาร์กว่ะ
ไปด้านหมุน
ตอนนี้เราเอาฮิวมานี่หว่าชิบหายละ ลืมดู Challenger Skill ช่างแม่ง
ถอยหลังอย่างไกล ไม่เป็นไร
อะไรพี่ดึงสุ่มไปเรื่อยๆ
อนาคตเกมนี้ทิ้งเลนอ่ะไม่ค่อยได้ว่ะ
พี่พีดูพี่พีปิด
เกมนี้ต้องแบบ
ทิ้งเลนไม่ได้
ไม่ได้ว่ะเกมนี้ทิ้งเลนไม่ได้
ดึงสุ่มเลยดึง
เป็นไปไม่ได้ที่ทิ้งเลนเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่ดูพี่ยังคุมกลาง
นาคอส6,800เงินทีมตาม4,000มันจะเอากลางให้ได้วะ
เฮ้ย
พิกซี่อาเลนตรงนี้สามตัว แสดงว่านาคอสตีดาร์กอยู่ ถ้าโซนกันสูงขนาดนั้น
ไม่นะเอเลนวัยรุ่นเทสดีกูโดนโซฟาตูดไปแล้วเนี่ย
เกมนี้เราจะสปีดพุทไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่
อืดทั้ง <laughs> มีแต่คนอืด อ้าวไปไหนอะ
โอ้
ไม่ไม่เอสุไม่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 อย่าเข้าไปในนั้นนะ
เขาไปไหนอะ
ขึ้นไปบนแล้วมั้ง
โอเค
ลงมาแล้วมันแดงไปเลยมันอยู่นี่เลยนะ
ไม่โดน
ไป
เออ แต่ ตอนนี้เหมือนดึงมั่วไปเรื่อย เหนื่อยจัด ไม่รู้ดึงมั่วจะช่วยอะไรขึ้นมา
ที่คือ
ดึงบัวเยอะได้
ที่รันด้วย
พุ่มนะ
นี่ก็เลย
ดึงตรงพุ่มอ่ะพี่พี
การที่เรา
หาดึงพุ่มเลยดึงมั่วๆไปเผื่อได้แบบดึงปุ๊บนาคอสได้มาอะไรเงี้ยก็คือลูกกระทืบ
ลุมกระทืบทันเหรอ
ทันทัน
อืมล่างน่ากลัวเหมือนกันนะ ไอ้เด็กเชี่ยแล้วก็จะเอาไหนกูว่าละ อ้าว
เรายังต้องเฝ้ากลาง
เสีย
โอ้ยเชี่
ไปเลย
ล่างฟรี
ยคายาเตะแม่ง ไอ้เจ้าพ่อหนุ่มละลายแท้ง
เออเออเออแตก
โดนแล้วนะฮายานะ ทีหลัง โหตัดคลิปหลังป้อมแล้วมั้ง โอ้
ใจเย็นพี่
โหว่ะ
ผมจะไม่เสียเลนกลางแน่ๆโอเค
ล่าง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 
ไม่ทันเลย
ถอยเลยพี่ถอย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 
ครับครับถอยครับ
โอ้ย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 เชียเชียเชียโอ้โหแม่งฮายาเตะฟิกเกอร์อันติ
น่าจะเสียกลางว่ะคนเราตายไปเยอะจัดถอยแล้วครับถอยเลยไปเลยไปเลยทิ้งละ
ครับ
ล้าง
ล้างเลยเหรอพี่ เออ
แล้วผมรีบเคลียร์แล้วผมลงล่างแล้ว
เป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน
เราเสียป้อมหนักเกินนะเนี่ย นาคอสเป็นสเปลต้องกินนมกับมุลา
Oh my god. We are gonna die. We are gonna die.
นาคอสเงิน10,000แล้วไอ้เหี้ย
นั่นนะ เอาซิปไม่ลงฉันก็ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยอันเลนใจเย็น พ่อหนุ่มคิริโตะไม่นะพ่อหนุ่ม เหี้ยโคตรหิวโคตรหิวทันจิโร่เลย
อเลนมีตัดเลือด ไปนะ
เอ้ยก็เดินวนไปวนมา
วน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 
ผม ตี
ฉันก็ต้องอยู่กลางไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ได้เน้นไฟกันหนักมากไม่เน้น
ออฟอยู่บนเลยแยกบนน่ะ
แบบ อยู่บนแล้วก็ได้อยู่บนแล้วก็ได้
ส่วนใครอะแครี่กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเองเดี๋ยวเดิน
ผมอยู่ล่าง
เอ้ ยอะไรล่ะ ถอยถอยเอลสูถอย
ยิบมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โอ้ยเชี่ย
โห
ไม่มีใครอยู่
พิกซี่
อุ้ย
อือหือหมดแน่ๆว่ะช็อตนี้
อ่า
นะดูดได้หมดแล้วนะ
เก็บสามไป เก็บสามไป
ดูดเสียแต่เสียบ้านว่ะ
คอสดันจบ
เรื่องนี้มีด้าแม่งใจป้อม
คอสดันจบ นาคอสดันจบ
จบเลยใช่ไหม
อืม
รอกูจบละ
จบเลย โอเค จบแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ดึงไม่โดนเนี่ยจบแล้วเรียบร้อย
เกมนี้มันไม่ได้ไฟท์อ่ะมัน
ตัวมันเนี่ย
แพ้
โดนสปินโพสอ่ะ
เป็น อีกครั้งที่พวกเราแพ้ในหมวดแชมเปี้ยนชิพ
มันโดนสปินโพสอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ไหวจริง
Yeah เห็นไหมบอกว่าเมฆสิ่งนั้นข่าวแค่เพ้อฝัน
เสียป้อมหนักมากเลย
ไม่เป็นไร
แค่เรื่องเพ้อฝันได้แค่นี้ โห
เชียร์ตั้งแต่หมวดแชมเปี้ยนชิพมานี่พวกเราไม่เคยได้ single crown กันเลย
Yeah lose always lose man
ก็ดูทีมแต่ละทีมที่แม่งเล่นกันดีทีมกูแบบเข้า fight กันแบบบ่อยชิบหายเลยจะหิวเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ
ครับ
หิวเหี้ยอะไรนักหนา
นาคอสมันหลุด
โอ
เรามันจะบายจะ
้
ตัวเร็ว
แปลนะ
ทีมเรามันตัวช้าไม่แปลกหรอก
โอ้โห
เฮ้ย That's sad.